เออเส้นยึดตัวเองมากเลย เออโอ้ยสินเขาเจ้าของพี่น้องเอ้ย สะสมมาตั้งนานแล้วไง อย่าหาทำเด้อพี่น้องบอกไว้ก่อน บอกไว้ก่อนอย่าหาทำเหมือนนุชนะ เหมือนที่เขาทำอ่ะขูดอย่างเงี้ยขูดอย่างเงี้ยมันจะไปมันจะไปออกอะไรคะ เส้นนี้เส้นตายด้วยเนี่ยเนี่ยเส้นนี้เส้นตายด้วยนะอย่าหาทำนะคะอันนี้คือเส้นตายเรานะคะจะไปหาขูดนะคะเพราะขูดเนี่ยมันไม่ มันไม่ได้ออกหรอกค่ะมันไม่ได้ออกหรอกค่ะมือค่ะมือค่ะที่จะรีดเส้นเราได้คือมือ
เยอะหรือน้อยไม่รู้เอาหม้อใหญ่
เนี่ย รีดเส้นเราได้คือมือมือไขว้หลัง ว่าตรงนี้เรา เนี่ยแล้วก็กดเข้าไปเลยค่ะ กดเข้าไปนะคะ รักษาเส้นคอ รักษาเส้นไม่ให้ยึดไม่ให้ติด ผ่อนคลายผ่อนคลายผ่อนคลายกล้ามเนื้อแล้วค่ะแต่ว่าอย่าเอาอันเนี้ยที่เขาทำทำนะอย่าหาทำเด็ดขาดมิฉะนั้น พวกเจ้าจะสวอยไปนะ เนี่ยเอามาทำอย่างเงี้ยเอาทำอย่างเงี้ย มันจะออกที่ไหนล่ะมันจะออกที่ไหนล่ะคะ มันจะออกที่ไหนล่ะคะ มือเนี่ยค่ะมือเราเนี่ย รีด เดี๋ยวนะเอาน้ำมันก่อน เพราะเส้นติด ยาหม่องค่ะ ที่จะรักษาเราได้ ถ้านวดไม่ใส่อะไรเลยอ่ะหรือเราเอาไม้ไปเขี่ยเขี่ยอย่างเงี้ย ไม่มีประโยชน์ค่ะ มีแต่อันตราย เนี่ย รีดนะ
แม่เอาอุ่นซาลาเปาก่อนเนาะ
เอออุ่นซาลาเปาก่อน
ใส่ไหนใส่ซึ้งเหรอ
ใส่นั่นแหละใส่ใส่ที่แม่ใส่หวดที่แม่ไว้นั่นแหละใส่นั่นเลย
ซึ้งอะนะ
ใส่หวดนั่นแหละ
ใส่ยังไงวะ
เอาเทออกสิ ซึ้งที่ไหนล่ะ เนี่ยน่ะใต้นั่นน่ะเห็นไหมนั่นน่ะ หม้อข้าวนั่น
ก็หนูก็ถามว่าใช่อันนี้ไหม
อันซึ้งที่ไหนล่ะอันนี้เขาเรียก <laughs> ซึ้งก็คือซึ้งอันนี้เขาเรียกหม้อหม้อนึ่งข้าวไม่ต้องเทหรอกน้ำน่ะเพราะไอ้นั่นมันอยู่
โอ๊ ย
ซึ้งมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งอันนี้เขาเรียกหม้อนึ่งข้าวกับหวด หวดหนึ่งเขาลูกข่อยหมูจักหวด <laughs> หมูจักซึ้ง เนี่ยอย่าไปหาทำเด็ดขาดนะคะ อย่าไปหาทำเด็ดขาดนะคะที่เขาทำทำเอาไม้ไปเขี่ยตรงเนี้ย ไม่รู้ว่า ครูเยอะทุกวันเนี้ย
ใต้อะไรอะใต้อะไรอะ
ไม่รู้ไม่ไม่รู้เหมือนกัน ที่แจงไม่ได้บอกไส้อะไรไม่รู้ เนี่ยอย่าหาทำนะอย่าเอาไม้เขี่ยนะอันนี้อันนี้สาธิตให้ดูอย่าไปหาทำ แล้วถ้าเขาจะนวดให้เราก็อย่าหาทำอย่าให้เขานวดไม่ต้องนวด ที่จะคลายเส้นเราได้คือยาหม่อง เส้นติดเส้นยึดยาหม่องพลังนวด ออยใส่ คือเส้นติดข่อยตัวเน่แหละค่ะ เนี่ยเส้นติดค่อยตอนนี้แหละยาหม่องใส่แต่บังเอิญบังเอิญมีสีเดียวหายากยากยาหม่องแถบนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยพอเส้นเข้าเส้นติดค่อยนานแล้วเหมือนกัน เนี่ยเห็นไหมคะเนี่ย เนี่ยรีดเลยเนี่ยเนี่ย เนี่ยมือเราเนี่ย มือเราเนี่ยรีดได้ เนี่ยเนี่ย
ชิ้นแค่นี้พอปะ
ก็แล้วแต่ เนี่ย เนี่ย รีดค่ะรีดค่ะเนี่ยใช้มือเรานี่แหละรีด เห็นไหมเนี่ยเส้นติดเส้นยึดหมดเลยเจ็บหมดเลยเนี่ย <laughs> กามค่อย กามค่อยเจ็บหมดเลยค่ะพี่น้องจ๋าเนี่ยเนี่ย มือเรานี่แหละใช้นวดเลย ไปนวดที่ไหนถ้าเขาจะเอาเนี้ยเคลียร์อย่างเงี้ยห้ามนะคะ เขาก็เคลียร์ไปให้หมดเวลาไปงั้นแหละ ใช้มือนี่แหละค่ะพลังมือเรานี่แหละพลังมือนวดนี่แหละ รีดไป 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 ง่ายรักษาเบื้องต้นให้ตัวเองง่ายเนี่ยเห็นไหมโอ้โหเส้นก็ติดข่อยหลายแท้ ตั้งนานแล้วไม่ค่อยได้นวดเนาะ พักนี้รู้ตัวเลยไม่ค่อยจะ เส้นติดมันก็จะเลอขึ้น มันก็จะจุก อย่าลืมนะคะ